สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะมาเล่าเรื่องราวที่ได้ไปประสบพบเจอมาเกี่ยวกับพระพุทธรูปโบราณ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่วัดคำสมอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่นั่นจะมีสิมโบราณ เป็นสิมปูนเนาะเป็นสิมปูนที่ เป็นศิลปะยวน สิมปูนปั้นนะครับทรงโค้งมีหน้าต่างมีเขาเรียกว่ามีมุกด้านหน้าสันนิษฐานได้เลยว่าสร้างจากช่างยวนนะครับ ศิลปะแบบนี้ ด้านในจะประดิษฐานพระพุทธรูป สันนิษฐานว่าสร้างพร้อมกันกับสิม ผมเชื่อว่าเก่าแก่มากนะครับ แต่ว่ามีสภาพที่เสื่อมโทรม มีขี้นกนะครับ หากเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นการลงรักปิดทอง สวยงามจริง ๆ ครับ แล้วก็เก่าแก่มาก ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งช่างฝีมือ บรรพชนของคนอีสานโบราณเลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีขี้นกเยอะไปหน่อยเนาะแต่ว่าทางวัดก็ทำดีนะทำเป็นโครงหลังคาครอบ โครงหลังคาครอบสิม แต่ว่านกมันก็ยังเข้าได้อยู่ดีนะครับ ก็เป็นที่ น่าเสียดายเนาะที่มีขี้นกเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ถ้าได้รับการบูรณะ ถ้าได้รับการดูแลนะครับ ปัดกวาดสักนิดนึงผมเชื่อได้ว่าพระองค์นี้ มีความเก่าแก่ และเชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับ ดูจากความ แม้เรามองด้วยตาเปล่า เราก็จะมองถึงความเข้มขลังนะครับเนาะก็ อย่าลืมนะครับหากใครมีโอกาสเนาะเชิญชวนบุญกันแล้วกันนะครับบอกบุญเนาะหากใครมีโอกาสเดินทางไปที่อำเภอเขื่องในก็แวะไปเยี่ยมชมสิมโบราณได้ แล้วก็เข้าไป สักการะขอพรพระเจ้าใหญ่เนาะคนอีสานจะเรียกว่าพระเจ้าใหญ่นะครับ ในสิมหลังนี้ได้นะครับเนาะผมเชื่อได้ว่าหากมีการบูรณะเนี่ยพระองค์นี้จะมีความเก่าแก่และสวยสง่านะครับ หากได้เห็นก็จะต้องปลดเปลื้องทุกข์ในใจของผู้ที่ไปกราบไหว้ขอพรได้อย่างแน่นอนครับ